ทอนางมนโท
ว่า
หน้าขาว
หน้าขาว
ทอพุทธเท่า
ไม่มอง
เราพุทธไม่มอง
นอนเดินเดินย่อง
นอนเนนไม่ได้เดินย่องทอพุทธเท่าเดินเดินย่อง
เออ พอเจ้าไม่มอง
ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้หรือเปล่า
มันจะ อาจจะได้บ่ ได้ไหมไม่เติมเขาใครที่เขาดูกี่ตัวสักปีอ่ะ
สิบสองเหรอ
ไม่ไอ้ไรที่พร้อมตัว
เท่าไรอ่ะ
พยัญชนะของไทยกี่ตัว
อืมเร็วเขานั้นเป็นครูมาทำเราหรือไม่เป็นครู
เมื่อตัวเองก็เรียน
อืม
ตั้งแต่ปหนึ่ง สี่สิบเจ็ดตัว
สี่สิบเจ็ด
ครับ
อืมเลยตำรวจจำแหละเมื่อนั้นเนอะ
อืม
แต่ลงไปได้ว่าแล่ที่ เอา ว่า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 พร้อมๆกันเอา
กอเอ๋ยกอไก่
ก็เคยในลาว
คอขวดของเรา
ก็ควายอะไรแล้วล่ะ
อะไรอ่ะ
ไปได้ว่าอะไรก็ควาย
คอควายเข้านา
ก็ควาย อ่า ก็ควายเข้ามา
คอคนขึงกัง
อ่าอ่าอ่า
ได้วะ
ก็ระกังเสียงดัง ถูกไหม
อย่างกันได้คนละข้างเสียงดังคนละข้างข้างขวา
โอ้ ก็ระกังข้างขวาอืม
งองูใจกล้า
งองูอย่างเจ้าจันเนอะ เจ้าจันอะไรอ่ะ
จอจานใช้ดี
เออ
เจ้าจานใช้ดีอ่าบอกมั่งเลย
เออ
เจ้าช้างเราเออ
อืม
จะ
เปิดเท้าว่าไปเถอะ
อ๋อ มันก็ให้พลาดกัน
เออว่าว่าว่าไปเลยว่าไปเลยว่าไป
ที่ไหนล่ะ
ถึงเจ้าจาน
ไปต่อ
จอจานใจดี คอจอจานก็คนได้ปะ คอคนขึงขัง
อืม
คนละข้างข้างขวา งองูใจกล้า ไม่กลับไปกลับมาได้แหละ
ชอชิงตีดังเหรอ
อ่า
ต่อไป
คอละข้างข้างขวา
ไม่
อ่าอ่า
ไม่ใช่
ชอช้างไง
เออ
อ๋อชอจาง
ชอช้างอะไรไม่เสริม
ชอช้างขึงขังเหรอ
ชอจาง
ชอช้าง
ถ้าชอช้างขึงขังแล้วคอคนจะขึงขังไหม
ชอช้าง
ชอ ชอชิงตีดังชอช้าง
ชอช้างอะไรอ่ะชอชิงตีดังชอช้าง
จริง เดี๋ยวดูไม่ออกเลย
ชอช้างวิ่งเลย
ฮะ
ชอช้างวิ่ง
ชอช้างวิ่งเร็วเหรอ
จอจางวิ่งหนีเหรอ
เออ
ชอโซลำที่
อ๋อจริงต่อโซ่ล่ามที่เขาก็เจอคู่กัน
เออเก่งมาก
ยอผู้หญิงส